สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive วันนี้เรามีตัวเลขที่ โห เห็นแล้วต้องขยี้ตากันเลยครับ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์
ค่ะ เป็นตัวเลขที่มหาศาลจริง
นี่คืองบประมาณกลาโหมที่ทรัมป์เสนอสำหรับปี 2027 นะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า กองทัพในฝันหรือ Dream Military
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่าตัวเลขก็คือเงื่อนไขที่พ่วงมาด้วย
เงื่อนไขเลยเหรอครับ
ทรัมป์เขาพูดชัดเลยค่ะว่า ไม่พอใจพวกบริษัทผู้ผลิตอาวุธที่แบบผลิตช้า แล้วก็เอาเงินไปเน้นปันผลหรือซื้อหุ้นคืน เขายังขู่ด้วยนะคะว่าจะระงับการซื้อหุ้นคืน แล้วก็คุมเงินปันผล
อ๋อ เหมือนไม่ใช่แค่สั่งซื้อของ แต่จะเข้ามาจัดระเบียบอุตสาหกรรมเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมาก
โอเคครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ในงบก้อนมหึมานี้ เงินจะไหลไปที่ไหน ใครจะได้ประโยชน์บ้าง เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศ พี่ใหญ่เจ้าเวหา เริ่มจาก Lockheed Martin หรือ LMT ครับ
ถ้าพูดถึงการครองน่านฟ้า LMT นี่คือชื่อแรกที่ต้องนึกถึงเลยค่ะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะเครื่องบินรบ F-35
ที่เราได้ยินข่าวบ่อย
ใช่ครับ แต่เวลาเราบอกว่ามันล้ำสมัยเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่เครื่องบินเร็วๆนะครับ มันเหมือนเป็นquarterback ที่บินได้
ๆ Quarterback ที่บินได้
ครับ คือมันเป็นศูนย์บัญชาการล่องหนที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดในสนามรบ แล้วส่งภาพสถานการณ์แบบเรียลไทม์ไปให้เรือรบ ทหารภาคพื้นดิน หรือเครื่องบินลำอื่นได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งงบก้อนนี้ก็จะทุ่มไปที่การผลิต F-35 เพิ่มนี่แหละครับ แล้วก็มีโครงการพัฒนาระบบขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM รุ่นใหม่อีกด้วย
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับ LMT ก็คือสิ่งที่เรียกว่า backlog หรือยอดสั่งซื้อที่รอส่งมอบอยู่
ครับ
คือ backlog ของเขามันเยอะมากจนทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันทางการเมืองให้กับบริษัทเลย
เกราะป้องกันยังไงครับ
ก็คือทรัมป์อาจจะกดดันเรื่องเงินปันผลได้ แต่จะให้มายกเลิกคำสั่งซื้อ F-35 กลางคันเนี่ย มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะนั่นหมายถึงการสร้างปัญหากับชาติพันธมิตรสำคัญสำคัญที่รอคิวรับเครื่องบินมาหลายปีแล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ กลายเป็นว่าความต้องการจากทั่วโลกนี่แหละ ที่ค้ำบริษัทเอาไว้
ใช่ค่ะ backlog เลยไม่ใช่แค่ตัวเลขทางการเงิน แต่มันคืออำนาจต่อรองของบริษัทด้วย
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ถ้า LMT คือนักเรียนดีเด่นที่ดูจะนอนมาในเกมนี้ อีกเจ้าอย่าง Boeing หรือ BA นี่เหมือนเป็นเรื่องราวตรงกันข้ามเลยนะครับ
อืม โบอิงนี่เป็นกรณีที่ซับซ้อนมากค่ะ
ครับ ช่วงหลังนี่มีแต่ข่าวปัญหาการผลิต
ใช่ค่ะ ฝั่งเครื่องบินพาณิชย์อาจจะมีปัญหา แต่ในทางการทหาร เขายังเป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ที่สำคัญมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ๆ ก็อย่างเฮลิคอปเตอร์โจมตีอพาชีหรือเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ ซึ่งเป็นอะไรที่กองทัพขาดไม่ได้เลย
คำถามก็คือ ด้วยปัญหาการผลิตที่ผ่านมา การอัดฉีดงบก้อนโตให้โบอิงเนี่ย มันจะเหมือนการโยนเงินดีตามเงินเสียหรือเปล่าครับ เขาจะเร่งการผลิตได้จริงเหรอ
นั่นแหละค่ะคำขามล้านล้านดอลลาร์เลย ในมุมหนึ่งงบนี้ก็เหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่มาช่วยชีวิตโบอิงแต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือแรงกดดันมหาศาลค่ะ คือรัฐบาลก็ไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะถ้าไม่ซื้อจากโบอิงแล้วจะไปซื้อเครื่องบินเติมน้ำมันจากใครล่ะคะ
จริงด้วยครับ
แผนนี้เลยเป็นทั้งการให้โอกาส แล้วก็บีบบังคับไปในตัว ให้โบอิงต้องปฏิรูปองค์กรครั้งใหญ่ เพื่อกลับมาส่งมอบงานให้ได้ตามมาตรฐาน
เป็นทั้งไม้แข็งและไม้นวมในเวลาเดียวกัน
เป๊ะเลยค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพเกมรุกบนฟ้าแล้ว แต่สงครามมันต้องมีเกมรับด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งก็นำเรามาสู่กลุ่มบริษัทที่เป็นเหมือนโล่และหอกของอเมริกา เริ่มจากชื่อที่เราได้ยินบ่อยมากช่วงนี้ RTX
ใช่ค่ะ RTX หรือชื่อเดิมคือ Raytheon คือเจ้าแห่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะระบบ Patriot ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก
แล้วการที่นโยบายของทรัมป์เน้นเรื่องความมั่นคงของแผ่นดินแม่ หรือ Homeland Security มันเกี่ยวกับระบบ Patriot นี่ไงครับ
เพราะว่าภัยคุกคามมันเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะนึกถึงขีปนาวุธจากมหาอำนาจใหญ่ ๆ
ครับ
พื้นฐานไปแล้ว
อ๋อ คือมันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป
ไม่ใช่เลยค่ะ ซึ่ง RTX คือเบอร์หนึ่งด้านนี้ ทั้งตัวขีปนาวุธสกัดกั้น แล้วก็ระบบเรดาร์ตรวจจับ
พอมีโล่ที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ต้องมาดูหอกที่ล้ำที่สุดกันบ้าง ซึ่งก็คือ Northrop Grumman หรือ NGOC ที่ดูเหมือนจะรับผิดชอบเทคโนโลยีแห่งอนาคตไปซะหมดเลย
ถ้า LMT คือปัจจุบัน NOC ก็คืออนาคตอีกสัก 30-50 ปีข้างหน้าเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ โครงการเด่นของเขาก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-21 Raider ซึ่งมันไม่ใช่แค่ล่องหนธรรมดา แต่มันถูกออกแบบมาให้เอาชนะระบบป้องกันภัยทางอากาศแห่งอนาคต ที่ยังไม่มีใครสร้างได้ด้วยซ้ำ
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยครับ แล้วที่บอกว่าเป็นผู้เล่นหลักในกองทัพอวกาศหรือ Space Force เนี่ย มันหมายถึงอะไรที่จับต้องได้บ้างครับ
Space Force นี่ไม่ใช่ยานรบอวกาศแบบในหนังนะคะ แต่มันคือการควบคุมพื้นที่สูงที่สำคัญที่สุดในสนามรบยุคใหม่ นั่นก็คือวงโคจรของโลก
อ๋อ
ค่ะ ทุกอย่างเลยตั้งแต่ GPS ที่นำทางให้ขีปนาวุธ ดาวเทียมสื่อสารที่เชื่อมทั้งกองทัพเข้าด้วยกัน ไปจนถึงดาวเทียมสอดแนม LHX คือผู้สร้างเทคโนโลยีหลักๆ พวกนี้ การลงทุนใน Space Force และ B-21 ก็เลยเป็นการลงทุนเพื่อรักษาความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐไปอีกหลายสิบปีเลย
เข้าใจแล้วครับ โอเค เราเห็นภาพเครื่องบินยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีล้ำยุคไปแล้ว แต่ภาพสงครามจริง ๆ ที่เราเห็นในข่าวทุกวันนี้ มันกลับเป็นเรื่องของข้อมูล ความเร็ว แล้วก็ระบบเล็กๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็พาเรามาสู่กลุ่มสุดท้าย สมรภูมิยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและโดรน เริ่มจากบริษัทที่เปรียบเหมือนสมองของกองทัพอย่าง L3 Harris Technologies หรือ LHX
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีนะคะ แต่ขอเสริมว่าเป็นระบบประสาทด้วยดีกว่า
ระบบประสาท
ค่ะ เพราะสมองที่ไม่มีเส้นประสาทก็สั่งการร่างกายไม่ได้ LHX คือผู้สร้างเส้นประสาทเหล่านั้น ทั้งระบบสื่อสารทางทหารที่เข้ารหัสปลอดภัย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ
ซึ่งก็คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า Network Centric Warfare หรือสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แนวคิดมันคือการทำให้ทหารทุกคน รถถังทุกคัน เรือทุกลำ เครื่องบินทุกลำ เชื่อมต่อกันบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทางทหารที่ปลอดภัยที่สุด ลองนึกภาพนะคะ ว่านักบิน F-35 ตรวจเจอรถถังเป้าหมาย แต่ตัวเองยิงไม่ถึง เขาแค่กดปุ่มเดียว ข้อมูลเป้าหมายจะถูกส่งไปที่หน่วยปืนใหญ่ที่อยู่ห่างไปเป็นร้อยกิโลเมตรทันทีเลย
แล้วหน่วยปืนใหญ่ก็ยิงได้เลย
ใช่ค่ะ ยิงทำลายเป้าหมายได้ในไม่กี่วินาที มันคือการเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นความได้เปรียบในสนามรบแบบทันทีทันใด ซึ่ง LHX คือผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี้
พอระบบประสาทพร้อมแล้ว ก็ต้องมีแขนขาที่ออกไปปฏิบัติการ ซึ่งก็หนีไม่พ้น Utopic Drone ผมอยากเริ่มที่ Kratos Defense หรือ KTOS ที่ดูจะมาแรงมาก
เครโตสอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเขาเข้ามาตอบโจทย์ปัญหาใหญ่ที่สุดของอาวุธสมัยใหม่ นั่นก็คือมันแพงเกินไป
แพงเกินไปหมายความว่ายังไงครับ
ก็เครื่องบินรบอย่าง F-35 ลำหนึ่งราคาเป็นร้อยล้านดอลลาร์ คุณจะเสี่ยงให้มันโดนยิงตกง่ายๆไม่ได้ เครตอสเลยพัฒนาแนวคิดโดรนรบไอพ่นราคาประหยัด ที่สามารถบินเคียงข้างไปกับเครื่องบินรบจริง ๆ ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกทีมหรือ Loyal Wingman
อ๋อ เหมือนส่งไปล่อเป้าหรือไปรับความเสี่ยงแทน
ใช่ค่ะ อาจจะใช้มันบินล่วงหน้าเข้าไปล่อเรดาร์หรือบรรทุกอาวุธเพิ่ม ซึ่งแนวคิดนี้มันตอบโจทย์ของทรัมป์ที่ต้องการอาวุธที่ผลิตได้เร็วและจำนวนมาก ได้แบบสมบูรณ์แบบเลย
และจากโดรนไอพ่นขนาดใหญ่ ก็มาปิดท้ายกันที่ผู้เล่นที่ถึงจะจิ๋วแต่แจ๋วอย่าง AeroVironment หรือ AAV
ใช่เลยค่ะ AAV นี่คือถอดบทเรียนจากสงครามยุคใหม่มาเต็มๆเลย ว่าโดรนเล็กๆ แบบนี้มันเปลี่ยนโฉมหน้าการรบในระดับหน่วยทหารเล็ก ๆ ไปหมดแล้ว
มันเหมือนมอบอำนาจการยิงที่แม่นยำมากๆ มาไว้ในมือของทหารราบคนเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ งบที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงการจัดหาอาวุธแบบนี้ให้ทุกหน่วย ซึ่งจะทำให้คำสั่งซื้อของ AVAV เติบโตแบบก้าวกระโดดแน่นอน
สรุปแล้วในกลุ่มสุดท้ายนี้ เราเห็นเทรนด์ชัดเจนเลยว่า สงครามกำลังมุ่งไปสู่ระบบไร้คนขับนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทั้งในระดับยุทธศาสตร์อย่างเครโตส ไปจนถึงระดับยุทธวิธีอย่าง AVAV มันคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและลดความเสี่ยงของทหารไปพร้อม ๆ กัน
เอาล่ะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของกองทัพในฝัน มูลค่า 1.5 ล้านล้านดอลลาร์นี้ มันก็คือการวางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน แบ่งเป็น 3 เสาหลัก
อืม
1. คือการรักษาความเป็นเจ้าเวหาผ่าน LMT และการกดดันให้ Boeing กลับมามีประสิทธิภาพ 2. คือการสร้างเกราะป้องกันประเทศและหอกทางยุทธศาสตร์แห่งอนาคต ผ่าน RTX และ Northrop Grumman และ 3. การก้าวกระโดดสู่สมรภูมิยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและระบบไร้คนขับ โดยมี L3 Harris Kratos และ AeroVironment เป็นหัวหอก
ซึ่งถ้ามองในภาพที่กว้างกว่านั้นนะคะ แผนงบประมาณนี้คือภาพสะท้อนลำดับความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐในทศวรรษหน้าเลย มันคือการลงทุนที่พยายามสร้างสมดุล ระหว่างการรักษาระบบเดิมที่ยังส่งพลัง กับการทุ่มพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาพลิกโฉมการรบไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ นอกเหนือจากผลกระทบต่องบประมาณแล้วเนี่ย นโยบายกดดันบริษัทผู้ผลิตในเรื่องเงินปันผล หรือการซื้อหุ้นคืนของทรัมป์จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนี้ในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า และการที่รัฐบาลเริ่มเข้ามามีบทบาทในการควบคุมการใช้จ่ายภายในของบริษัทเอกชน จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ในอนาคตหรือไม่ นี่คือคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่ง